แซ่บอยู่เนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วบ่ <laughs> เมื่อกี้กินบันดางอะ
เฮือนอยู่โนนภูนั่น เจ้าของ
บันดาง
เฮือนโนนภูนั่น
หวานๆ ก็ บันดาง ซื้อมารอบนี้หวานอีพ่อว่า วันนี้กินข้าวต้ม
มีเงินก็ซื้อ
ตอนเช้าสวยๆ ยังสิกิน
บ้าน
แจ่วหยังอะ แจ่วมะเขือกับปิ้งปลา ทอดปลาแหละ ทอดปลา บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาตำหมากแตงบ่ คันเอาตำหมากแตงก็สิได้ตำหมากแตงนำมื้อสวย ตอนช่วงเช้ากินอันนี้ซะก่อน ข้าวต้มขาวๆ นะ เพิ่นเอาใส่นมเด้ นมหยัง นมข้น เพิ่นมักกิน เอาใส่นมข้นให้พ่อแหน่ บ่ต้องหวาน แต่ให้มันหอมๆ หั้นนะ ลาวว่า แล้วก็กิน กินจนหมดถ้วยนั่นก่อน เพิ่นมักความกลิ่นหอมมัน สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ยังน้อยๆ พ่อซื้อนมข้นมา บ้านข้อยก็สิแบบว่า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้ำกินกับนมข้นน่ะก็กินได้อะ แล้วเข้าไปซื่อๆ นี่แหละ อันอื่นก็บ่อยากกินนะ ซื้อนมข้นมาแล้วแม่นแล้วมาเทใส่ถ้วยจ้ำกินกับข้าวเหนียว กินแท้กินว่าสมัยก่อน ก็ย้อนความลำบากเนี่ยเนาะ อันได้นมข้นมานี่ก็ปานว่าได้อีหยังพุ้นแหละ อีพ่อซื้อมา กันเจาะมาก็กินได้โดนเติบอยู่เด้ <laughs> จ้ำอยู่หั่นแหละ เฮ็ดข้าวต้มก็เอาอันนี้แหละ เอานม อันนมข้นน่ะใส่ มันบ่หวานเด้ แต่ว่าบ่ได้หวานแฮงนะ เป็นพอมีรสชาติความหวาน แต่ความหอมมันหอม ลาวมักกิน ข้าวต้มเพิ่นว่าเพิ่นคิดอยากกิน เพิ่นว่า สมัยอันเป็นเด็กน้อยลาวก็เฮ็ดให้กิน กินบ่ ซั่นเด้ ต้มข้าวมาแล้วก็อันนั้น ข้าวเจ้าอยู่อันบ้านเนาะ ก็ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ๆ หอมๆ แล้วก็ต้ม ต้มแล้ว แล้วก็เอาน้ำ ตักเอาน้ำอัน น้ำที่ว่ามันกำลังสิแห้งอะเนาะ มันสิมีน้ำอยู่นะ น้ำข้าวต้มหั้นนะ ตักออกมาเด้ ตักออกมาแล้วก็มักกินได้ อีพ่อมักซดกินน้ำข้าวต้มอันนั้น อันนี้แล้วก็กินง่ายแน่ลาวว่า กินง่าย กลืนง่ายลาวว่า อุ๊ย คือเป็นสีนี้บัดนี้ <laughs> อ่ะ กล้องคือเป็นสีนี้ กล้องอีหยังคือเป็นลางๆ ເພາະ
ຢາ
ເມື່ອກີ້ກ້ອງມັນຄືເປັນແປກໆ ເມື່ອກີ້.
ກ້ອງ.
ເອີ ເມື່ອກີ້ຄືເຫັນເປັນລາງໆ ເປັນດຳໆ ຂາວໆ. ເອີ ຫາຍໄປແລ້ວ ເມື່ອກີ້ຄືເປັນນະ ເປັນອີ່ຫຍັງລະບາດນີ້?
ຍົກໄວ້ເຂົ້າປຽກ.
ຮະ?
ລະລາຍໄວ້. ເຮົາຄົນ.
ເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ຄືເປັນອັນອີ່ຫຍັງກໍ ລາງໆ ດຳໆ ອີ່ຫຍັງ ຂາວໆ ມັນຄືວ່າຫາຍໄປແລ້ວ <laughs> ອີ່ຫຍັງລະ <laughs> ກ້ອງນີ້ແປກໆນະ. ເອົ້າ ຄືຫາຍໄປແລ້ວ ຄືບໍ່ເຫັນມີລະ ເມື່ອກີ້ຄືເປັນນຳແສງນະ ຄືເປັນນຳແສງມັນ.
ຕົ້ມໃສ່ໝູກໍຄັກ.
ໃສ່ໝູ.
ໃສ່ນ້ຳມັນໝູນະ ໃສ່ຄັກ. ນ້ຳມັນ ຕົວນ້ຳມັນຂາວໆ ນ້ຳມັນກິນນ້ຳ.
ເປັນນຳແສງມັນນັ້ນແຫຼະ. ຫຼືວ່າເປັນນຳຕາວະ <laughs> ຕາເຈົ້າຂອງເຫັນນະ. ຕານີ້ກະເປັນຄົນສາຍຕາຍາວ ເວລາເບິ່ງໃກ້ຈະບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ ເບິ່ງໃກ້ຈະບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຊັດປານໃດ ເບິ່ງໄກໆຊັດຢູ່. ເບິ່ງໃກ້ນີ້ກະຊິເຫັນໜັງສືເປັນແບບ ເປັນໂຕມັນຊ້ອນໆກັນຫັ້ນນະ. ເອີ ໜັງສືເປັນຊ້ອນໆກັນ. ຕ້ອງໃສ່ແວ່ນເດ້ ເວລາເບິ່ງໜັງສືໂຕນ້ອຍ ໃສ່ແວ່ນ ແວ່ນຕາ. ເພິ່ນຮູ້ວ່າເຮົາຖ່າຍເພິ່ນ. ໄປແລ້ວ.